นี่สูตรแบบ เขาว่าสูตรแบบเมืองน่านนี่ เขาว่าตี้นี่ ตี้บ่ต้องใส่พริกลาบนะ ปรุงคนเดียวเลย แม่นนะแม่ โอ้ ขอตี้เห็นเนาะ ยังเหมาะยังงาม นี่ใส่แล้วกะแม่
ใส่แล้ว
จะได้มามันอยู่ เดี๋ยวจะมาตัดหญ้าอยู่ มันหยุดบ่ตรงกั๋น เอานี่ต๋ำแคนใส่มะรุดเนาะ แม่บอกซอยใส่แหมบ่ ลองมาวันนั้นนะ เนาะ ใส่เลือดแหมก่อน พอก่ะ
พอแล้ว
โอ้ เออ แล้วเอาถุงตี้ใส่สบู่มาเหมือนกั๋น
บ่ ลืมใส่เกลือ
ฮะ ไหนเนาะ
แต่มันลืมใส่เกลือเนี่ย
จ๋างเกลือ ได้ละ
บ่ เปิ้นผ่อตวยก้นอยู่ แม่นแล้ว
บ่ได้เมือบ้าน สถานการณ์โควิดระบาด ถ้ามีโอกาสสิมาเด้อยาย <laughs> เอ้า ผมว่า
ทอบมันเอาอันนั้นมาว่าจะเยียะก๋านบ้าน ไฟดับตึงวันอะ ตั้งแต่มาเอาโน้ตบุ๊กมา เอาจิ้มผ่อ มันมีผักป้อม
ครับ
โอเคก่อ จับก่อ ใส่หยังแหม เอาดีใส่มันก่อ
ใส่หน่อย แม่เก็มหน่อยแม่
ไม่เก็มอะ
ใส่เดียว เอาละ
เดี๋ยวผม